คืนวันที่ผ่านมากลางความมืดแห่งรัตติกาลเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นได้ฉีกความเงียบสงัดของฟ้าชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อฝูงบินขับไล่ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยถูกส่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อปฏิบัติภารกิจโจมตีตอบโต้เป้าหมายที่ถูกระบุว่าเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธซึ่งลอบโจมตีหน่วยลาดตระเวนไทยก่อนหน้านั้นไม่นานการตัดสินใจใช้กำลังทางอากาศสะท้อนถึงความเข้มข้นของสถานการณ์ที่ยืดเยื้อมานานหลายสัปดาห์และเป็นสัญญาณว่าความอดทนของฝ่ายไทยอาจถึงขีดจำกัดหลังเหตุปะทะชายแดนทวีความรุนแรงขึ้นต่อเนื่องแหล่งข่าวด้านความมอ นั่นคงเปิดเผยว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการโจมตีแบบจำกัดพื้นที่โดยใช้เทคโนโลยีตรวจจับเป้าหมายด้วยเรดาร์ขั้นสูงและระบบนำวิถีอาวุธอัจฉริยะเพื่อจำกัดความเสียหายเฉพาะจุด ขณะที่นักบินต้องปฏิบัติการในสภาพทัศนวิสัยต่ำท่ามกลางกลุ่มเมฆและแรงลมรุนแรงรายงานเบื้องต้นระบุว่าการโจมตีประสบความสำเร็จในการทำลายยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามโดยไม่มีความสูญเสียในฝั่งไทยแต่เจ้าหน้าที่เน้นย้ำว่าปฏิบัติการในเวลากลางคืนเช่นนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงทั้งต่อชีวิตนักบินและความถูกต้องของข้อมูลเป้าหมายกองทัพอากาศไทยออกแถลง การระบุว่าปฏิบัติการดังกล่าวดำเนินไปตามกฎหมายระหว่างประเทศและอยู่ในกรอบสิทธิป้องกันตนเองจากการรุกรานโดยอ้างอิงถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ผ่านมาที่หน่วยลาดตระเวนของไทยถูกยิงปืนคอนกระจากฝั่งชายแดนทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บหลายรายการตอบโต้ทางอากาศจึงถือเป็นมาตรการจำเป็นเพื่อยับยั้งการคุกคามและรักษาความมั่นคงในพื้นที่กองทัพไทยยืนยันว่าไม่มีเจตนาขยายความขัดแย้งแต่จะไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตยโดยปราศจากการตอบสนองประชาชนในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์รายงานว่าได้ยินเสียงเครื่องบินและแรงระเบิดจากอีกฝั่งของพรมแดนตลอดค่ำคืนหลายครัวเรือนต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จัดตั้งโดยฝ่ายปกครองบางพื้นที่ไฟฟ้าขัดข้องชั่วคราวจากแรงสั่นสะเทือนของคลื่นระเบิดเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้เร่งเข้าช่วยเหลือพร้อมขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกขณะเดียวกันกองทัพไทยได้เพิ่มกำลังลาดตระเวนเพื่อป้องกันการแทรกซึมจากกลุ่มติดอาวุธและดูแลความปลอดภัยของพลเรือนในพื้นที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ส่งหนังสือชี้แจงไปยังรัฐบาลกัมพูชาพร้อมย้ำว่าการปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการป้องกันตัวตามหลักสากลและไม่ได้มุ่งหมาย โจมตีฝ่ายรัฐใดในขณะเดียวกันได้เรียกร้องให้มีการหารือร่วมกันเพื่อคลี่คลายสถานการณ์และหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจบานปลายไปสู่ความขัดแย้งระหว่างประเทศนักวิเคราะห์ด้านการทูตชี้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นบททดสอบสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติและอาจเป็นจุดเปลี่ยนของแนวทางความร่วมมือด้านความมั่นคงในอนาคตนักวิเคราะห์ทางทหารให้ความเห็นว่าการเลือกใช้ F สิบหก ในภารกิจครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมทางเทคโนโลยีและขีดความสามารถของกองทัพไทยเครื่องบินรุ่นนี้สามารถโจมตีได้ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยความแม่นยำสูง ปฏิบัติการดังกล่าวยังเป็นการส่งสัญญาณเตือนถึงกลุ่มติดอาวุธว่าการละเมิดอธิปไตยไทยจะไม่ได้รับการยอมรับการเคลื่อนไหวของฝูงบินยังช่วยยับยั้งการสั่งสมกำลังของฝ่ายตรงข้ามในระยะยาวและสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาในพื้นที่ชายแดนองค์กรความมั่นคงในอาเซียนเริ่มจับตาเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเนื่องจากอาจส่งผลต่อเสถียรภาพใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายฝ่ายเกรงว่าความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนจะขยายตัวเป็นปัญหาระดับภูมิภาคหากไม่มีการเจรจาทางการทูตที่ชัดเจนประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ ห่อทั้งสองฝ่ายใช้ความอดกลั้นและยืนยันว่าความร่วมมือด้านความมั่นคงควรเป็นทางออกแทนการใช้กำลังสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งรายงานเหตุการณ์นี้โดยเน้นถึงความแม่นยำของปฏิบัติการและท่าทีระมัดระวังของรัฐบาลไทยนักวิเคราะห์สากลชี้ว่าไทยกำลังอยู่ในจุดสมดุลระหว่างการปกป้องอธิปไตยและการรักษาภาพลักษณ์ประเทศในสายตานานาชาติความสำเร็จของปฏิบัติการครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นสัญญาณของการฟื้นฟูขีดความสามารถทางทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ท่ามกลางบริบทของความตึงเครียดระดับโลกที่เพิ่มขึ้นในโลกออนไลน์กระแสสนับสนุน ทหารไทยได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผู้คนจำนวนมากร่วมกันให้กำลังใจนักบินและเจ้าหน้าที่ในแนวหน้าพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินมาตรการป้องกันชายแดนอย่างเด็ดขาดอย่างไรก็ตามยังมีเสียงเตือนจากภาคประชาสังคมให้ระมัดระวังผลกระทบด้านมนุษยธรรมและให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่อย่างทั่วถึงสังคมไทยจึงกำลังอยู่ในช่วงของการประเมินว่าความมั่นคงควรเดินคู่กับความสงบของประชาชนอย่างไรแม้ปฏิบัติการ F สิบหก ครั้งนี้จะสร้างผลสำเร็จในเชิงยุทธศาสตร์แต่คำถามสำคัญคือความสงบจะยั่งยืนได้เพียงใดหากยังไม่ ณมีการเจรจาทางการเมืองที่มั่นคงผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเสนอให้ไทยและกัมพูชากลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อจัดทำข้อตกลงความปลอดภัยชายแดนร่วมและกำหนดกลไกตรวจสอบเหตุปะทะอย่างโปร่งใสเพราะสุดท้ายแล้วการรักษาอธิปไตยไม่ใช่เพียงเรื่องของกำลังทหารแต่คือศิลปะแห่งการสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงกับสันติภาพ